คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะคะ มาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกมาต้องบอกเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะ ถ้าทำธุรกิจนะ ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะโดดเด่นมากนะ มีดวงคนคอยเขาเรียกว่าเคารพเชื่อถือเชื่อฟังนะ วาจาสิทธิ์วาจาดีนะ พูดอะไรชักจูงโน้มน้าวใจใครก็พูดได้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนมาเชื่อ มีคนมารักมาหลงตัวคุณนะคะ เออถ้าทำธุรกิจเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสำเร็จนะ มีความเอ่อเจริญก้าวหน้าเติบโตนะ มีโอกาสที่จะหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จหมดเลย มีแต่คนเชื่อฟัง มีแต่คนเข้าหานะ เอ่อมีดวง ผู้หลักผู้ใหญ่ เอ็นดูสนับสนุนช่วยเหลืออีกต่างหาก มีโอกาสอุดมสมบูรณ์มากนะ แต่ถ้าเกิดทำงานทั่วไปก็ต้องบอกว่าเอ่อมีมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะ เอ่อแล้วก็ต้องบอกว่าวาจาของคุณจะส่งผลดี พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้เขาจะช่วยเหลือคุณเนาะ ในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปนะ ระวังเรื่องของปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะนะ หรือใครที่หวังจะมีลูกมีโอกาสนะคะในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงาน อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะ แต่ต้องบอกว่าบริหารจัดการดีๆการเงินไม่ติดขัดแน่นอนนะ ขอแค่บริหารจัดการการเงินให้ดีนะ อืม คุณจะเอาชนะศัตรูปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวค่อนข้างที่จะมองคุณเป็นที่พึ่ง อาจจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังอะไรต่างๆด้วยเหมือนกันนะ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วกันนะ ช่วยเขาให้ช่วยตัวเองได้ ดีกว่าช่วยเขาแล้วเขาไม่พัฒนาตัวเองนะ ดูจากพลังงานเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างมองคุณเป็นที่พึ่งเคารพแล้วก็ให้ให้มองมองว่าคุณเป็นหลักเป็นฐานมากกว่านะคะ ในเรื่องของเอ่อ บ้านที่ดินทรัพย์สินนะ ดูจากพลังงานมีโอกาสมีบ้าน มีโอกาสมีรถ มีโอกาสมีทรัพย์สิน มีที่ดินนะคะ คุณสามารถสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงในในชีวิตของตัวเองได้ด้วยตัวเองเลยนะคะในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักดูจากพลังงานต้องบอกว่า ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักมองคุณเป็นที่พึ่งนะคะคุณอาจจะต้องช่วยเหลือดูแลใครหลายๆคนนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเออแต่คุณทำได้นะคุณทำได้ดีด้วยนะคะก็เขาก็จะรักคุณมากนะคะต่อมาค่ะ ปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมอาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่คุณคาดหวังก็ได้นะเออมันไม่ใช่มันไม่เชิงว่าปัญหาเป็นปัญหาอุปสรรคหรอกเพียงแต่ว่าคุณมันอาจจะมีความท้าทายบทใหม่เข้ามานะเออถ้าเกิดคุณโฟกัสมากเกินไปหรือเครียดมากเกินไปบางครั้งบางทีมันอาจจะทำให้คุณหาสมดุลชีวิตไม่ได้นะคะก็บริหารจัดการชีวิตดีๆต่อมาเรื่องของความรักความรักสดใสนะนะถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่ๆนะเผลอๆเลือกไม่ถูกถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอย่างที่บอกไปเลยมีเกณฑ์มีมีลูกอ่ะมีโอกาสมีลูกนะหรืออาจจะมีโอกาสสมหวังสำเร็จแต่งงงแต่งงานมีโอกาสนะ ต่อมาในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเงินการทองนะอย่างที่บอกไปมีคนมาขอ ความช่วยเหลือมีคนอยากจะช่วยใช้เยอะเพราะฉะนั้นแล้วบริหารจัดการการเงินให้ดีนะเออเก็บเงินดีๆนะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองต่อมาในเรื่องของความสำเร็จความสำเร็จเนี่ยดูจากพลังงานต้องบอกว่าโอกาสที่จะมีความสำเร็จเนี่ยถามว่ามีไหมแต่บางครั้งบางทีต้องบอกอย่างนี้ค่ะมันมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาอยู่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีคุณเครียดมากเกินไประวังความคิดของตัวเองความคิดของตัวเองจะทำให้ ความคิดลบนะมันจะทำให้คุณติดกับดักนะแล้วมันทำให้คุณไม่มีความสุขพยายามพักผ่อนให้เพียงพออย่าคิดเยอะคิดหนักคิดมากอย่ากังวลใจมากเกินไปกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเออความสุขความสำเร็จมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะนะคะเออแล้วก็ในส่วนของการงานการงานดูเหมือนจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ให้กับคุณเนาะนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมดูจากพลังงานโชคลาภอาจจะมาจากการทำงานเป็นหลักนะแต่ถามว่าพอจะมีอยู่บ้างเปล่าอาจจะมีอาจจะมาจากการ เดินทางก็ได้นะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเดินทางนะคะแต่หลักๆทำงานให้เต็มที่เดี๋ยวโชคลาภที่มีก็จะเข้ามามีเองนะสุดท้ายค่ะอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมันเหมือนกับชีวิตของคุณกำลังจะเดินไปข้างหน้าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณกำลังจะเจอกับสิ่งใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้วให้ก้าวย่างทุก ทุกก้าวด้วยสตินะคะแล้วก็ พิจารณาวางแผนในการใช้ชีวิตให้ดีและทุกสิ่งทุกอย่างดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณเองนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตชีวิตใช้ชีวิต ใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย